คดีวัดพระธรรมกายเป็นมาอย่างไร วันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 DSI ได้ตั้งข้อหาคุณสุภชัย ร่วมกันยักยอกทรัพย์ มูลค่าความเสียหายจำนวน 13,334.15 ล้านบาท และได้รับเป็นคดีพิเศษที่ 146/2556 คดีพิเศษที่ 146/2556 ข้อหากรณีสั่งจ่ายเช็คเอาเงินออกจากสหกรณ์และยักยอกทรัพย์ ผู้ต้องหาคือคุณสุภชัย ศรีสุภอักษร พยานคือพระเทพยานมหามุนี หรือหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งในคดีนี้หลวงพ่อธัมมชโยเป็นเพียงพยาน วันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 DSI ส่งสำนวนการสอบสวนเพิ่มเติมในคดีที่ 146/2556 ทั้งหมดไปให้อัยการ โดยมีพยานหลักฐานในคดีประกอบด้วยเช็คทั้งหมด 878 ฉบับ ในจำนวนนี้มีเช็คที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อธัมมชโยจำนวน 10 ฉบับ ยอดเงิน 387.16 ล้านบาท โดย DSI เสนอฟ้องหลวงพ่อธัมมชโยเป็นผู้ต้องหาร่วมกับคุณสุภชัย DSI ต้องการให้หลวงพ่อธัมมชโยเป็นผู้ต้องหา แต่แล้วอัยการสั่งให้ฟ้องเฉพาะคุณสุภชัยกับผู้ต้องหาอื่นเท่านั้น ไม่ได้สั่งฟ้องหลวงพ่อธัมมชโยด้วย สำหรับผู้ที่รับเช็คสหกรณ์รวมถึงหลวงพ่อธัมมชโย อัยการมีคำสั่งว่าหาก DSI สามารถหาพยานหลักฐานมาเอาผิดเพิ่มเติมได้ ให้ดำเนินคดีตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายต่อไป ซึ่งหมายถึงส่งพยานหลักฐานนั้นมาที่อัยการ เพื่อให้อัยการพิจารณาต่อไป สรุปว่าคดีที่ 146/2556 หลวงพ่อธัมมชโยเป็นเพียงพยาน และหากมีหลักฐานเพิ่มเติมให้ DSI นำส่งอัยการ นั่นคือหลวงพ่อธัมมชโยไม่เกี่ยว DSI ตั้งคดีพิเศษที่ 27/2559 ข้อหาร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร ผู้ต้องหาคือหลวงพ่อธัมมชโย คุณสุภชัยศรีสุภอักษร คุณศศิธรโชคประสิทธิ์ ผู้กล่าวโทษคือนายธรรมนูญอัตโชติ สหกรณ์ไม่ได้ติดใจคดีทั้งทางแพ่งและอาญา เหตุใด DSI จึงติดใจแทนสหกรณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณสุภชัยและสหกรณ์ หลวงพ่อธัมมชโยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ทางศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้รวมเงินกันช่วยเหลือสหกรณ์ไปหมดแล้ว ซึ่งทางกลุ่มศิษย์วัดพระธรรมกายก็เป็นกลุ่มเดียวที่เยียวยาช่วยเหลือสหกรณ์ จนสหกรณ์สามารถคืนเงินก้อนแรกให้แก่สมาชิกได้ ก็เพราะเงินจากศิษย์วัดพระธรรมกายนั่นเอง DSI ออกแถลงข่าวเตรียมตั้งข้อกล่าวหา และออกหมายเรียกหลวงพ่อธัมมชโยในฐานะผู้ต้องหา วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากหลวงพ่อธัมมชโย ได้ส่งหนังสือไปสอบถามอัยการว่า DSI มีสิทธิ์ที่จะแยกเรื่องหลวงพ่อเป็นอีกหนึ่งคดีหรือไม่ ในวันเดียวกันอัยการตอบมาว่าไม่สามารถแยกข้อหาเป็นอีกหนึ่งคดีได้ ทนายวัดพระธรรมกายจึงทำหนังสือชี้แจงคำตอบของอัยการไปแจ้งที่ DSI ว่า DSI ไม่มีสิทธิ์ตั้งคดีใหม่ตั้งแต่ต้น ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดขั้นตอนตามกฎหมาย แต่ DSI ไม่ได้สนใจคำชี้แจงใดๆ และยังออกหมายเรียกหลวงพ่อธัมมชโย ในฐานะผู้ต้องหาเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหานั้น และ DSI ก็ได้ขอหมายจับหลวงพ่อธัมมชโยในที่สุด แล้วทำไมหลวงพ่อธัมมชโยไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คำตอบคือ หลวงพ่อธัมมชโยได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้ว ตั้งแต่คดีที่ 146/2556 ซึ่งหลวงพ่อเป็นเพียงพยาน DSI ได้มาสืบพยานที่วัดพระธรรมกาย และส่งสำนวนไปให้อัยการเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างจบแล้ว แต่ DSI กลับทำผิดขั้นตอนทางกฎหมาย ขัดคำสั่งอัยการ แยกเป็นคดีที่ 27/2559 แท้จริงแล้ว คดีที่ 27/2559 ผิดขั้นตอนกฎหมายตั้งแต่ต้น อีกทั้งยังมีข้อสังเกตอีกหลายอย่างคือ 1. คดีนี้เป็นเรื่องของสหกรณ์กับคุณสุภชัย หลวงพ่อธัมมชโยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ เพราะพระท่านรับบริจาคอย่างเปิดเผย ไม่มีทางที่จะรับของโจรและฟอกเงินได้ 2. ศิษย์วัดพระธรรมกายเป็นที่เดียวที่เยียวยาเงินให้แก่สหกรณ์จนสหกรณ์สามารถจ่ายเงินคืนสมาชิกครั้งแรกได้ ก็เพราะเงินจากศิษย์วัดพระธรรมกาย แล้วการที่ DSI มาจ้องเล่นงานหลวงพ่อธัมมชโย ถามว่าได้ประโยชน์อะไรกับสมาชิกบ้าง 3. เงินที่มาถึงหลวงพ่อธัมมชโย เป็นเงินเพียง 300 กว่าล้านเท่านั้น แต่เงินจากผู้รับเช็ครายอื่นๆ อีกกว่าหมื่นล้านบาท ทำไม DSI ไม่ไปตามเงินส่วนนี้ 4. ทำไมก่อนหน้าที่จะออกหมายจับ DSI มีสิทธิ์มาแจ้งข้อกล่าวหา และมาพิสูจน์ความจริงที่วัด ว่าหลวงพ่อธัมมชโยป่วยจริงหรือไม่ เหตุใด DSI จึงไม่ยอมมา 5. ทำไม DSI เร่งคดีหลวงพ่อธัมมชโยเป็นพิเศษ ทั้งๆที่คดีสนับสนุนการกบฏ ขัดขวางการเลือกตั้ง ชัตดาวน์กรุงเทพ ไม่เร่งรีบจัดการ 6. ทำไม DSI ให้นายมโนเลาหวณิชซึ่งตั้งตนเป็นศัตรูกับวัดพระธรรมกายมาเป็นที่ปรึกษา DSI อ้างเสมอว่าทำเพื่อสมาชิกสหกรณ์ แต่แท้จริงแล้วสมาชิกสหกรณ์ไม่ได้ประโยชน์อันใดจากการกระทำของ DSI เลย ซ้ำร้ายยังสิ้นเปลืองงบประมาณประเทศโดยใช่เหตุ วัดพระธรรมกายกำลังถูกรังแกด้วยความไม่เป็นธรรม ทำไม DSI มุ่งเร่งจับกุมหลวงพ่อธัมมชโย ทั้งๆที่เรื่องอื่นๆในประเทศใหญ่โตกว่ามาก ยังไม่ได้ถูกจัดการ หรือมีมือที่อยู่เบื้องหลังที่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ สุดท้ายนี้ศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก จึงขอความเป็นธรรมจากสังคม ให้แก่หลวงพ่อธัมมชโย และวัดพระธรรมกาย เพื่อความถูกต้องดีงามสืบไป